โอเคครับ
ดูนะครับนี่ วิว ฝั่งโน้นคือภูเรือนะครับภูเรือนะครับจังหวัดเลยนะครับ อ่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นภูทับเบิกละนะฮะ ภูทับเบิกนะครับนี่ ที่เห็นยอดแหลมๆด้านโน้นเลยนะครับซูมดูได้เลยนะฮะ นั่นคือวัดป่าภูทับเบิก วัดป่าภูทับเบิกครับแล้วก็ ถ้าเป็นด้านนี้นะครับก็จะเป็นเพชรบูรณ์ละนะฮะ เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์นะครับหล่มเก่า อันนี้อะไรวะเนี่ยเจดีขาวๆเนี่ย อันนี้อันนี้เมืองเลยหรือยัง
อย่างการนี้เกิดนี่กกระทอน
อันนี้กกกระทอน
ครับ
อันนี้หล่มเก่า
ลมเก่าอยู่ตรงเมฆอยู่นี่ตรงตรงนี้
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ตรงเมฆ
เพชรบูรณ์อ่ะ
อนุลมศักดิ์
อันนี้หล่มสักโน่นนะ
ครับอันนี้ตรงนี้เมฆ
อันนี้หล่มเก่า
ใช่อันนี้กกระทอน
กกกระทอนแถวนี้นะ โอ้โหทุกคนดูวิววันนี้นะฮะ วันนี้มาพักที่ The World นะครับ The World นะครับอ่าเบอร์โทรนะฮะเบอร์โทรของ The World นะครับก็คือคุณจะได้วิวแบบนี้เลยนะฮะเบอร์โทรอะไรนะครับศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง หก สอง เก้า ศูนย์ แปด คุณจะได้วิวแบบ ขับรถเที่ยวเล่น นี่ลุงขึ้นมามันนะครับมัน คือลุงขึ้นมาคือมันเป็นมันเป็นโฟร์วิวนะ อ่าคุณต้องขับสี่นะมันถึงจะขึ้นมาได้ คุณจะไปเอารถกระโหลกกะลาขึ้นมาไม่ได้นะเออนะฮะ สวยงามมาก นะสวยงามจริงๆนะฝากด้วยนะครับ The World นะครับ The World นะครับ The World นะครับเบอร์โทรศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ อะไรนะ สอง สอง หก สอง เก้า ศูนย์ แปดสวัสดีครับ